มานนี่ทุกคนเลย
ปลาโดดออกมา
จะจ่ายอยู่แต่ว่าได้ถูกสักคน
อย่าจะกินเนาะ
วันนี้ไม่กระ กระโดดเนาะเอาไปไหม
เจ้ามันเจ้ามันเจ้าบ่ต้องกินดอกมันสิอืด อ้ายจะมีไหมลูกชิ้นแบบอันถอดออกแล้วเจ้ากินไม่ได้
มันบ้านได้ถอด
พ่อแม่ถอดแล้ว เออไปจ้างไหนล่ะคุณแม่น้ำท่วม <laughs> นะ โอ้ แม่จะโตแล้วแม่
ครับ
อืม
บอกมันโดดนะ
แล้วแล้วที่อื่นล่ะพี่
ก็เพิ่งมาจอดนี่นะครับตรงนี้นะครับ
ที่อื่น ที่อื่นมีหม่องถึกบ่
ก็บ่ครับบ่บ่ค่อยบ่ค่อยถือคือต่ออยู่นี่นะครับ
บ่
ที่นี่ยังถูกกว่าอยู่
บ่เอา
บ้านโดดปอบ่ถือเลยอยู่นั่น
ครับผม
บ่
บ่ครับบ่
เพิ่นว่าบ่ถือบ่นะ
ครับ
แต่ว่ายัง ซื้อมาตัวเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยกเมีย
นี่ครับปลามันก็
โอ้
ย่านมันบูด
โอ้ยเหี้ยพ่อน่ะ ไม่ถูกซ้ำพี่ โอ้ได้ตัวนึงเยอะ ผมมาทายตอนเพิ่นใน คนตู้เย็นคนผักเอาเป็ดเอายังออกนี่จากหน้ามาเจอพูน
ตรงตรงนี้ครับ อื
หมู่บ้านเนี่ย
ม ครับเพิ่งเพิ่งเห็น
แล้วก็เมื่อวานนี่ก็ หมามันไปติดอยู่สังไอยูกอไผ่อะเมื่อวาน
เงียบๆได้จักหน่อยครับถ้ามันสวยมาก
งงงงงงง
จะเพิ่งถ่ายนะคะถูกก่อนแล้วก็มอง โอ้
โอ้ย เงินไหลใจสุกคนมันนี่ไหม ใจสุกคนเลี้ยวมันเดียว
อะไร เป็นยังเขาเรียกตะ
ฉันว่าแล้วเราสิชิงวะ
สะดุ้งก็เป็นตะหนักนะครับเป็นสะดุ้ง ยกมันตันไอ้มันอันนี้น้ำเนาะสู้กันน้ำน้ำ ยกยากนะครับ แต่ว่าก็บ่ครบมุมครับผมปลามันถือดีอยู่เนาะ
แล้วสูตรเดียวกันอีกแล้วป่ะ พอใจครับคนละคนแล้วแต่ว่าพอใจพร้อม
หัวใจคือกัน
ปลาครับของนะครับหลาย
ดีฟี่เราเมื่อนี้กู
จะมี เนี่ยปัญญารุ่น เอาแล้วคนใหญ่รุ่นออกมาแล้วมาแล้ว กูยกหน้าเว้าเดี๋ยวนี้
โอ้
จะขึ้นมาแค่ป่าแล้ว ผู้น้ำอยู่มีเด้งอยู่
งดละป่าอี แต่ตอนเช้าๆส่ง
อืมต้องถือดี
เหมือนกันแน่นอนค่ะ ของมันอยู่ในน้ำ
ต้องยกปากซิว
คนละคนไง แต่ป่ามันอยู่ที่ไหนสมมติ ของมันอยู่ในน้ำ
ตัวเหมือนเนาะ
มองเรามองไม่เห็นเราซื้อหมด โอ้เปล่าเลยจ้า ตอนนี้เปล่าจ้า
เตี๋ยวซะยัง
โอ้ยสมพรปากเธอค่ะ